ครับผม อ่าคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาผัดปลาหมึก นะฮะผัดปลาหมึกกิน ไม่มีอะไรครับเครื่องปรุงก็มีกระเทียมสามกลีบตำละเอียดและเจียวด้วยน้ำมันพืชครับ อ่า ครับ แล้วก็ตำพริกขี้หนูประมาณสิบห้าเม็ดตำลงไปแล้วแต่เผ็ดคนชอบไม่ชอบเผ็ดก็จะใส่เผ็ดมากครับผมแล้วก็หยอดผงชูรสไปนิดนึงครับผม พอเป็นพิธีครับผม ถ้าคนไม่ชอบเผ็ดอย่าใส่อย่าใส่พริกมากผมชอบเผ็ดหน่อยผมก็ใช้ประมาณสิบห้าเม็ดตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่แบบนี้น้ำปลาหมึกมันออกเลยครับผมใส่น้ำไปตีดเดียวเอง แต่ว่าปลาหมึกมันมีน้ำไงมันก็เลยออกมาครับ เรานี้เราก็รอฮะรอปลาหมึกสุก ไม่มีอะไรครับ ก็อ่าฮะ ให้ปลาหมึกสุกแล้วเราก็ อันนี้ผมใส่ล้าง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 พริก ครับผมน่ากินไหมครับคุณผู้ชม นานๆจะทำนาทีหนึ่งผม อันนี้ก็ใส่ต้นหอมไปเลยครับผม ผมผัดกับต้นหอมนะไม่ได้ใส่กับกะเพรา ผัดกับต้นหอมครับต้นหอม อืม นี่ฮะเราก็คนคน ครับผม ก็นี้ก็รอต้นหอมสุกครับ พอตัวปลาหมึกมันก็เริ่มสุกแล้วครับปลาหมึกมันสุกไม่ยากอยู่แล้วฮะ ไม่งั้นเวลาเรากินไอหมูกระทะกันนะเอาลงไปลวกหน่อยเดียวก็ใช้ได้แล้วฮะ นี่ก็มันก็สุกแล้วครับปลาหมึก ครับผม นี่ฮะ เราก็รอ รอให้ต้นหอมมันสุกสักนิดนึงมันก็จะหวานครับ ไม่มีอะไรครับง่ายๆครับ ตำกระเทียมแล้วก็นำมาใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ ลงไปเจียวพอกระเทียมเหลืองก็เนี่ยแหละครับเอาปลาหมึกลงไปผัด ตามด้วยพริกขี้หนูตำละเอียด ใส่น้ำไปตีดเดียวครับเพราะปลาหมึกมันมีน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็ออกครับแล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่งผมลดนิดนึงครับผม อย่าไปใส่น้ำตาลนะครับคุณผู้ชมถ้าใส่น้ำตาลเราเหม็นคาวแน่เลยครับปลาหมึกเขาไม่ใส่น้ำตาลกันหรอก อืมผมผมไม่ใส่อ่ะนะ นี่นี่ก็ใกล้สุกแล้วครับเนี่ย อ่าครับผม นานๆผมจะได้โพสต์ทีคุณผู้ชมไม่ค่อยได้ทำอะไรครับผม อ่านี่ก็ใกล้สุกแล้วครับสุกแล้วครับปิดไฟได้แล้วเนี่ย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับผัดปลาหมึกเรา ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขาดตกบกพร่องก็ติชมกันได้ครับขอบคุณมากครับครับผมสวัสดี